สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัวกับแม่เหมียวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวไปได้ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนนอร์เวย์มานะคะ พอดีไปซื้อกับข้าวจ้ะก็เลยไปเห็นปลาแซลมอนนอร์เวย์กระเจ้านำเข้ามาใหม่ๆนะคะเราก็ขายถูกราคาพอฟังอยู่ค่ะ กิโลละ4ยู95เซนต์นะคะ ตัวนี้ ราคา6ยู91เซนต์นะคะเรากับตัวนี้7ยู40เซนต์แม่เหมียวบ่ได้คูณเป็นเงินไทยนะคะ ตอนนี้คิดบ่ออกค่ะ ให้เพื่อนๆลองคูณเอานะคะ ตอนนี้ เรทเงินไทยน่าจะอยู่ประมาณ37นะคะ แต่ว่าแม่เหมียวว่ามันพอกินอยู่ค่ะ พอกินอยู่ แต่สำหรับราคาปลาสดนะคะเฮาต้องมาทอดเกล็ดเองเฮาต้องมาทำ ผ่าเองนะคะ แต่ถ้าเป็นที่กระเจ้าทำสำเร็จแล้วก็ค่อนข้างแพงอยู่จ้ะกิโลละ17ยูนะกระเจ้าเอา มาเฉือนแล้วก็มาเอาก้างเอาหยังออกเรียบร้อยนะคะ แต่บ่เป็นหยังแม่เหมียวทำเป็นอยู่ค่ะทำเป็นอยู่ไปค่ะ แม่เหมียวสิพาไปทำการคั่วปลาเลยนะคะ แล้วเมนูต่อไปมันสิได้หยังเฮาจังมาว่ากันค่ะ แต่ตอนนี้แม่เหมียวพาเพื่อนๆไปทำปลาเลยนะคะ อันดับแรกแม่เหมียวสิพาเพื่อนๆถอดเกล็ดปลาก่อนนะคะ ถอดทั้งสองตัวเลยนะคะ แม่เหมียวจะทำไว้ทั้งสองตัวเลยนะคะถ้ามันเหลือก็จะหั่นแล้วก็ลงช่องฟรีซไว้ค่ะ เอาไว้ถ้าทอด เอาไว้ถ้าผัดกะเพราหรือว่าเอาไว้ถ้าทำสเต็กรอบต่อไปนะคะ หรือส่วนกระดูกหรือหยังต่างๆแม่เหมียวก็จะเอาไว้ถ้าทำเป็นต้มยำนะคะ แต่ตอนนี้มาเบิ่งกันก่อนค่ะว่าแม่เหมียวเฮ็ดจังไดนะคะ เดี๋ยวพาถอดเกล็ดปลาเลยนะคะ แม่เหมียวล้างเอาเมือกเพิ่นออกก่อนนะคะ มันค่อยสิบ่ลื่น ปลาสดดีดีจ้ะปลาสดดีดีโดนจังหวะที่ กระเจ้าเอามาใหม่ๆสดๆแม่ค่ะแม่เหมียวเห็นกระเจ้าขนมาใหม่ๆปลาสดดีก็เลยเลือกเอามาค่ะสองโตนะคะแม่เหมียวตัดถุงห้องก่อนนะคะบ่อยากให้เกล็ดปลาเพิ่นลงไปในบ่อน้ำ แม่เหมียวเตรียมสถานที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาถอดเกล็ดปลาตัวที่หนึ่งกันเลยค่ะ แม่เหมียวมีอันแนวถอดเกล็ดปลานะคะ ให้แฟนเพิ่นทำให้นะคะ ใส่ตะปูเห็ดค่ะ แนวถอดเกล็ดปลานี่จำมาจากอยู่เมืองไทยเฮานะคะ เห็นเฒ่าแม่อยู่บ้านเพิ่นใส่ตะปูเฮ็ดแล้วก็ถอดเกล็ดปลาแม่จ้ะก็เลยให้แฟนเฮ็ดให้ค่ะ แม่เหมียวก็สิทอดเกล็ดปลาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าทอดเสร็จเฮ็ดแบบนี้ทั้งสองข้างแล้วก็ตัวนี้เสร็จแม่เหมียวก็จะทำตัวต่อไป เดี๋ยวจังไหนถ้าทำทอดเกล็ดปลาแล้วแม่เหมียวเอามาให้เบิ่งค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ทอดเกล็ดปลาเสร็จแล้วทั้งสองตัวแล้วนะคะ สะอาดแล้วค่ะ แล้วก็ล้างเกล็ดออกให้สะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะเบิ่งนะคะสะอาดดีบ่ปลาสดดีดีจ้ะนี่ค่ะปลาสดดี เดี๋ยวแม่เหมียวสิมาทำการผ่าหลังเลยนะคะผ่าหลังแล้วก็เอากะบ่เอาก้างไปนำนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวทำให้เบิ่งตัวหนึ่งนะคะทำให้เบิ่งตัวหนึ่งนี่ค่ะผ่าหลังนะคะเฮาบ่ต้องผ่าลงไปลึกๆจนถึงก้างเพิ่นนะคะเฮานี่ค่ะ จากนั้นก็แม่เหมียวใส่วิธีผ่าแบบนี้นะคะ นี่นะคะแม่เหมียวจะให้เบิ่งค่ะเฮาพยายามค่อยๆเลาะตรงนี้ออกนะคะ นี่ค่ะ พยายามค่อยๆเลาะตรงนี้ไปนะคะเฮาบ่ต้องไปเอาแผงเพิ่นไปนำนะคะ ถ้ามันไปแบบนี้เฮาก็ใส่มีดงัดๆออกจักหน่อยแล้วเฮาก็ค่อยๆทำไปนะคะนี่ค่ะทำไปแบบนี้นะคะทำกับปลาแซลมอนนี่ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงเพื่อเพิ่นว่าเนื้อปลาเพิ่นค่อนข้างนิ่มนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ที่มันเป็นท้องปลานะคะแม่เหมียวจะบ่เอาก้างเพิ่นไปนำนะคะแม่เหมียวจะค่อยปาดออกแบบนี้แม่เหมียวจะค่อยปาดออกนะคะแม่เหมียวจะบ่เอาท้องเพิ่นก้างตรงท้องเพิ่นไปนำนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเฮาค่อยมาเก็บก้างนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บก้างแม่เหมียวขอว่างก่อนนะคะเฮามาทำข้างต่อไปเลยค่ะข้างนี้แม่เหมียวจะผ่าตรงนี้ก่อนนะคะเฮาเอาตรงหัวเพิ่นออกตรงนี้ก่อนค่ะ ส่วนกระดูกบ่ต้องเอาเนื้อออกคักก็ได้นะจ๊ะเพราะว่าหยังแม่เหมียวมักเอาไปต้มยำหรือว่าเอาไปทอดจ้ะมันก็จะมีเนื้อติดนำนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะมาผ่าอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ ถ้ามีดก็เจ้าทำขายอยู่ตามห้างหรือตามร้านปลาก็เจ้าก็จะมีความคมกว่ามีดแม่เหมียวนะคะ ของมีดแม่เหมียวบ่คมปานใดค่ะ แต่ก็พอทำได้อยู่ นี่ค่ะเฮาก็จะค่อยๆไปนะคะนี่ค่ะ คือเก่าเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าน่าฝั่งนี้จะออกง่ายกว่าค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งตัวค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งตัว หลังจากที่แม่เหมียวหั่นเสร็จทั้งสองด้านแล้วนะคะ แม่เหมียวจะมาถอดเป็นก้างปลาเพิ่นออกนะคะ จะใส่มือลูบๆแบบนี้ค่ะ ลูบๆนะคะ ตัวใดเอามือหยิบได้แม่เหมียวก็จะเอามือหยิบนะคะ นี่ค่ะ จะลูบไปลูบไปค่ะ แต่ถ้าตัวใดเพิ่นเอาออกยากแม่เหมียวก็จะใส่แหนบหนีบนะคะ แหนบตัวนี้แม่เหมียวซื้อมาไว้ถ้าเฮ็ดเกี่ยวกับอันถอนก้างปลาแล้วก็ถอนขนไก่บางที่แม่เหมียวซื้อไก่มาน่ะ เพิ่นจะมีขนเนาะขนติดนะคะ นี่นะแม่เหมียวจะลูบเพิ่นแบบนี้นะคะลูบแบบนี้เราก็จะเอา เนี่ย ถ้าเพิ่นเป็นเกาะเกาะมือนะคะ นี่ค่ะแม่เหมียวก็สิใส่แหนบหยิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นปะเวลาเข้าไปกินเขาก็จะบ่มีก้าง นี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าเป็นหยังอันอยู่นำห้างนะเขาเจ้าจังขายแพงเพราะว่ากว่าเขาเจ้าจะมาทำสำเร็จเนาะเขาเจ้าก็จ้างพนักงานเนาะค่ะเนาะมันก็เลยค่าพนักงานค่าหยังเขาเจ้าอีก ตอนนี้บ่มีละค่ะบ่มีเกาะมือแม่เหมียวเลยนะคะ นี่ค่ะบ่มีเกาะมือเลย หรือถ้ามีแน่ก็เอามือแทะๆนี่ค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวก็ได้เสร็จแล้วตัวหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตัวหนึ่งเดี๋ยวแม่เหมียวสิเอาใส่ถาดให้เบิ่งนะคะ ว่าหนึ่งตัวมันเป็นจังไหนค่ะ นี่ค่ะแม่เหมียวทำปลาแซลมอนเสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งตัวแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะว่างก่อนนะคะ แม่เหมียวจะทำตัวต่อไปก่อนค่ะ แล้วจากนั้นเฮาค่อยมาหั่นที่เดียวนะคะ แต่ว่าให้เบิ่งก่อนค่ะว่า นี่ค่ะ ตัวที่หนึ่งของแม่เหมียวเสร็จไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผลงานการทำปลาแซลมอนของแม่เหมียวจ้า อันนี้ตัวที่หนึ่งนะคะ อันนี้ตัวที่สองค่ะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆค่ะ ตัวใหญ่ละเนื้อปลากระสดดีดีค่ะ ต่อไปแม่เหมียวสิพาเพื่อนๆไปหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ ส่วนตรงเนื้อนี่แม่เหมียวก็จะมาทำสเต็กนะคะแล้วส่วนตัวน้อยๆนี่แม่เหมียวจะเอาไปทอดนะคะ ชุบแป้งทอดแซ่บหรือว่าไว้ต้มยำนะคะเดี๋ยวจังใดแม่เหมียวพาไปทำเลยนะคะ ไปหั่นปลากันเลยค่ะ แม่เหมียวพามาหั่นปลาแซลมอนตัวที่หนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ไอ้แม่เหมียวจะหั่นทั้งหัวเพิ่นออกนะคะ หั่นทั้งหัวเพิ่นออกเอาไปทอดก็ได้ค่ะ หรือว่าต้มยำก็ได้ค่ะ แล้วส่วนตรงนี้จะทำเป็นชิ้นค่ะ ทำเป็นชิ้นไปทำสเต็กนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ได้สี่ชิ้น ตรงนี้ก็คือเก่านะคะ แม่เหมียวจะปาดหัวเพิ่นออกค่ะ แล้วก็ทำเป็นชิ้นค่ะ หนึ่งชิ้น สองชิ้นค่ะ ส่วนตรงท้องนี่แม่เหมียวจะเอาไว้ทอดนะคะ นี่ค่ะ แล้วมื้อนี้แม่เหมียวจะทำสเต็ก แม่เหมียวจะเอาไปหมักพริกไทยดำนะคะ เอาไปหมักพริกไทยดำ แล้วก็ทำเป็นสเต็กสี่ชิ้นค่ะ มื้อนี้ นี่ค่ะ สี่ชิ้นนี้แม่เหมียวจะทำกับข้าวมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวค่อยทำให้เบิ่งทีหลังค่ะ จากนั้นแม่เหมียวเอาตัวต่อไปมาทำเลยนะคะ แม่เหมียวพาหั่นตัวต่อไปเลยนะคะ คือเก่าค่ะ แม่เหมียวจะปาดช่วงหัวออกคือเก่าค่ะ จะเก็บไว้ แล้วรอบนี้แม่เหมียวบ่ลืมค่ะ เอาท้องออกก่อนค่ะ นี่ล่ะค่ะ ที่ท้องปลาแซลมอนที่เขาเจ้าขายนำห้างก็มีนะคะ เป็นแพ็คนะคะ บางคนก็สิเอามาเฮ็ดเป็นแหนมพุงปลาแซลมอน หรือว่าทอดพุงปลาแซลมอนนะคะ นี่ค่ะ รอบนี้แม่เหมียวบ่ลืมนะคะ แม่เหมียวเอาออกนะคะ แล้วจากนั้นก็หั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ บ่ทำชิ้นใหญ่นะคะ เพื่อบางทีไว้อาจจะใส่ฮอทดอกเติมไปนำค่ะ บ่ให้มีแต่ปลานะคะ บางทีแม่เหมียวก็เอาฮอทดอกใส่ไปนำจักชิ้นนะคะ ฮอทดอกใหญ่ ฮอทดอกน้อยก็ว่าไปนะคะ แล้วส่วนตัวนี้แม่เหมียวเก็บไว้นะคะ เก็บไว้ถ้าทอด หรือว่าทำเป็นต้มยำนะคะ นี่ค่ะ ทำต่อไปคือเก่าค่ะ ตรงหัวแม่เหมียวตัดออกอีกคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ เก็บไว้ถ้าทอด ถ้าทำต้มยำนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามันเป็นชิ้นน้อยหลายแม่เหมียวก็จะทึบมาไกลแหน่จักหน้อยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ส่วนของเนื้อปลานะคะ นี่ส่วนของเนื้อปลา ตรงนี้แม่เหมียวจะเก็บไว้ทำสเต็กนะคะ ถ้าเกิดนี่แล้วแม่เหมียวจะแพ็คลงถุงลงช่องฟรีซนะคะ อยากกินยามใดก็จะเอาขึ้นมาทำกินค่ะ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเก็บไว้ถ้าทอดนะคะ หรือว่าทำต้มยำ แล้วส่วนหัวนี่แม่เหมียวจะสับนะคะ แต่ตรงนี้ค่อนข้างจะเสียงดัง แล้วก็จะอยู่ใกล้กล้องนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอสับเสร็จค่อยเอามาให้เบิ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผลงานการทำปลาแซลมอนของแม่เหมียวมื้อนี้ค่ะ อยู่ในถาดแม่เหมียวนี่สองโตนะคะ สองโตที่แม่เหมียวซื้อมาค่ะ ทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าแม่เหมียวได้หยังแน่นะคะ ไอ้ส่วนเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนื้อนี่แม่เหมียวจะไว้ทำสเต็กนะคะ แม่เหมียวจะไว้ทำสเต็ก แล้วส่วนทางข้างนี่เป็นชิ้นน้อยๆนะคะ ส่วนหางแน่หรือทำเป็นชิ้นน้อยๆไว้ แม่เหมียวจะไว้ถ้าทอดหรือว่าต้มยำนะคะ แล้วนี่ก็เป็นพุงปลาค่ะ พุงปลาที่แม่เหมียวเฉือนออกนะคะ แล้วก็เป็นส่วนกระดูกหรือว่าส่วนหัวนะคะ อันนี้ก็บ่รู้ว่าจะเป็นต้มยำหรือเป็นทอดนะคะ แม่เหมียวก็สิเก็บแยกไว้นะคะ แล้วส่วนสี่ชิ้นด้านบนนี่ แม่เหมียวจะทำเป็นกับข้าวนะคะ จะทำเป็นสเต็กปลากินนะคะ ที่เหลืออยู่นี่ แม่เหมียวนี่จะเก็บลงช่องฟรีซนะคะ อยากกินยามใดก็จะ จั่งสเต็กนี่แม่เหมียวจะเก็บเป็นชุดละสี่ชิ้นนะคะ เพราะว่าบ้านแม่เหมียวมีสี่คนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามันชิ้นน้อยเกินไป แม่เหมียวก็จะมีฮอทดอกมาเพิ่มนะคะ หรือว่าทำเป็นอย่างอื่นเพิ่มนิดๆหน่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ก็สิสี่ชิ้นแบบนี้ สี่ชิ้นแบบนี้ลงช่องฟรีซนะคะ ส่วนตัวนี้ก็สิแยกไว้ค่ะ ไว้ทำเป็นต้มยำหรือไว้ทอดกินกับส้มตำนะคะ นี่ค่ะ วิถีชีวิตอยู่เมืองนอกของแม่เหมียวก็ใช้ชีวิตแบบนี้ล่ะค่ะ ทำเอาได้หยังมาก็ทำนะคะ ประหยัดได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบถ้ามักจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เหมียวแหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า แม่เหมียวสวัสดีค่ะ